ฮัลโหลฮัลโหล เอ่อฮัลโหลว่าไงฉันฟ็อกซี่พายฟัก วันนี้ยินดีต้อนรับสู่เฟรดดี้แฟตแบร์พิซซ่า โอ้ แล้วฉันมีอะไรจะมาเตือนนาย ด้วยแหละ นายมันโง่ จริงๆนะ นายมันโง่มาก นายนายมีความสุขกับการไปทำงานที่นี่ แต่จริงๆแล้ว นายคิดว่าจะเห็นหุ่น animatronic เต้นเฉยๆงั้นเหรอ จริงๆแล้วน่ะ พวกเขาจะมากินหัวแกไงล่ะ ฮ่าฮ่าฮ่า บอนนี่กับชิก้าซึ่งเป็นกระต่ายหรือไก่ก็ไม่รู้เหมือนกันช่างมันแล้วกัน พวกเขาน่าจะมาที่ห้องนาย แล้วก็จับนายกินซะจริงๆแล้วเขาจะจับนายเข้าไปในสูตรเท่านั้นแหละ ซึ่งแล้วต่อไปนายจะทำอะไรหรอ นายก็ตายรออะไรล่ะ โอเคถ้าอย่างนั้นฉันขอไปแล้วกันแต่จริงๆแล้ว พวกเรานั้นยินดีดีใจเป็นอย่างมาก ที่จะได้กินหัวแก แต่ครั้งนี้ <laughs> ฮ่าฮ่าฮ่า ฉันจะปล่อยไว้ก่อนแล้วเจอกันนะ คืนที่สองเที่ยงคืน ฮัลโหล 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 ฮะ เฮ้ย นี่นายยังไม่ตายอีกเหรอเนี่ย บอนนี่กับชิก้าไม่ได้กินหัวแกแล้วเหรอ แล้วแกก็คงไม่ได้อยู่ในซุปแต่ช่างมันแล้วเถอะ เพราะครั้งนี้ฉันจะโผล่มาที่ลายเบรกโค้กและฉันก็จะวิ่งเข้าไปที่ห้องของนาย แล้วคราวนั้นฉันก็กระโดดกินหัวแก ฮ่าฮ่าแล้วเจอกันใหม่ คืนที่สาม เที่ยงคืน ฮัลโหล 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 เออ นายช่วยพาฉันไปที่ห้องของนายได้ไหม ฉันคือฟ็อกซี่หรือพายเดฟ็อกเลยนะเว้ย เออ ใช่ใช่ แล้วอีกอย่างคือ ฉันอยากให้บิ๊กชิกับนาย แต่เฟรดดี้คงไม่ชอบมันแน่นอนเลยอ่ะ เขาคงจะเอาเท้าเหยียบนาย แล้วนายก็แม้แต่เตะแหละ เออ แต่ฉันมีวิธีนะ ที่เหลือแค่ปิดประตู เปิดไฟ แล้วก็ดูกล้อง แต่มันคงไม่ง่ายขนาดนั้นหรอกที่นายจะรอดนะ พลังงานนายคงหมดก่อนอะ อ่ะ นายก็แค่บริหารพลังงานให้ดี นู่นนี่นั่นอะไรอย่างนั้นน่ะ ฉันเป็นครูให้นายเลยนะ เชื่อใจได้ เออ แล้วก็ค่ำคืนนี้ไว้เจอกันใหม่ โอเค คืนที่สี่ เที่ยงคืนอีกแล้ว ฮัลโหล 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 เอ้ย คราวนี้แหละพวกเราจะจัดการนายทั้งหมู่ทั้งแก๊งเลย และแน่นอนพวกเราจะกินเนื้อแกกินไส้แกกินทุกอย่างของแกแล้วก็
ซี่ฟ็อกซี่
นำแกเข้าไปในสู่ อะไรเฟรดดี้
ฉันเห็นนายมาตลอด ฉันเห็นนายมาตลอด แล้วฉันก็คิดว่านายจะช่วยเหลือนั่น
ไม่ ฉันจะกินเขา
ฟ็อกซี่กฎคือกฎเข้าใจไหม แล้วนายต้องชดใช้
ไม่ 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 เฟรดดี้ ไม่ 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 ไม่ไม่
<laughs>
ไม่
ว้า
คืนที่ห้า เที่ยงคืน เมื่อคืนเฟรดดี้ฆ่าฉัน แล้วตอนนี้ฉันเป็นส่วนหนึ่งของพลังแห่ง Star Wars Worker เป็นที่เรียบร้อย แล้วฉันจะตามไปกินแกถึงออฟฟิศเลย ฮ่าฮ่าฮ่าเฮ้ย ใครมาเล่นแบบนี้วะเนี่ย ใครมาเอาถุงมาคลุมหัวฉัน อะไรเนี่ย โอ้ย มันไม่ตลกนะเว้ย ฉันกำลังกิ้งเป็นผี ไม่ โอ้ยหยุด ไม่ ไม่ โอ้ย นายผ่านห้าคืนไปที่เรียบร้อยแล้ว นายก็ได้ค่าจ้างที่นายต้องการซึ่งไม่รู้เหมือนกันนายต้องการไปทำไม แต่บอนนี่ร้องไห้เมื่อคืนนะ แล้วนายก็ทำให้ทุกคนเสียใจ ไอ้เจ้าบ้า